สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการหา Toyota Truno นะครับ หรือว่ารถของทาคุมิคันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะฝากเพจ Facebook DW Garage ให้ทุกคนไปกดไลค์ไว้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการอัปเดตต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันซีซั่นที่แล้วนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีการประมูลรถนะครับ ก่อนอื่นให้เข้ามา Auction House นะครับ แล้วก็มาที่ Search Car นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Toyota นะครับ อันด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ช่องที่2นะครับ ให้เลื่อนถอยหลังมาเป็น Toyota Truno อันนี้นะครับ เป็นชื่อของเจ้ารุ่น 86 คันนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ ทีนี้กดเข้าออกครับ กด ESC Enter ESC Enter แบบนี้ครับ มันจะเป็นการ refresh ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นมาแล้วนะครับคันหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ พอเจอแล้วคันที่เราเงินถึงนะครับ ให้กด Y นะครับทีนึง แล้วก็กด buy out ไปเลยนะครับ มันจะเป็นการซื้อรถออกมาเลยนะครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ไวนะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับ เวลามันโชว์รถนะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปดูนะครับ ลองเข้าออกเข้าออกใหม่ดูนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีรถมาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับที่ไปนั่งหากันนะครับ แต่ว่าวิธีแบบนี้จะเป็นวิธีการ refresh นะครับ เป็นการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้มัน เอารถที่เขาเพิ่งอัพเข้ามานะครับ ที่เขาเพิ่งจะขายนะครับ เอาเข้ามาในตลาดนะครับ เนี่ยกด refresh เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องดึงให้ทันนะครับ ไม่งั้นมันจะออก มันจะหายไปนะครับ ถ้าดึงไม่ทันมันจะหายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เนี่ย หายทีละคันทีละคันนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Y แล้วก็ Enter นะครับ Y เลื่อนลงมาแล้วก็ Enter นะครับ เป็น Buy Out นะครับ อันนี้คือคันที่เราชนะแล้วนะครับ สมมุติว่าผมซื้อมาแล้วเนาะคันนี้นะครับ จะชื่อว่า Dear Wick นะครับ อันนี้ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Collect Car นะครับ รถคันนี้มันก็จะไปอยู่ในโรงรถของเรานะครับ ก็คือเราชนะประมูลนะครับ อันนี้ก็คือเรา buy out ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอยู่ในโรงรถจริงไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอแต่งเป็นทาคุมิสักแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรใส่ลายนะครับสำหรับคนที่อยากได้เป็นของทาคุมินะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ลายนี้ล้อนะครับ ที่จริงแต่งตามความชอบตัวเองเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ